สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bearish Channel นะครับรายการที่จะพูดคุยเรื่อง Mindset และเทคนิคการลงทุนทุกรูปแบบเลยนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนต่างตั้งข้อสงสัยกันมาอยู่เสมอเลยนั่นก็คือการเทรด Forex เนี่ยเท่ากับการพนันหรือเปล่านะครับ ซึ่งคนที่เคยผ่านการลงทุนในตลาด Forex มาแล้วเนี่ยจะถูกจำแนกออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกคือคนที่มองว่า Forex นั้นคือการพนันและกลุ่มคนที่มองว่า Forex เนี่ยคือการลงทุนรูปแบบหนึ่งนะครับและสาเหตุที่คน 2 กลุ่มนี้นะครับมีความคิดไม่เหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่ามุมมองที่เขามีกับตลาด Forex ก่อนเข้ามาลงทุนนั้นนะครับมีความแตกต่างกันคนละมุมมองคนละแนวคิดกันนั่นเองนะครับสำหรับคนกลุ่มแรกเนี่ยที่มองว่า Forex คือการพนันนั้นนะฮะก่อนพวกเขาเข้ามาลงทุนเนี่ยเขามักจะมีชุดความคิดนะครับที่ว่าเราต้องกอบโกยเงินออกไปจากที่แห่งนี้อย่างมหาศาลแน่นอนเลยนะฮะจากต้นทุนที่เรามีเนี่ยเราต้องเอากลับมาเป็นเท่าตัวหรือ10เท่าตัวในระยะเวลาสั้นๆเรียกได้ว่ากะเอาร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์ใครๆก็อยากรวยถูกไหมฮะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราหวังทำกำไรเป็นเท่าตัวจากเงินต้นที่เรามีเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงมากๆเลยนะครับถ้าหากยกตัวอย่างแบบนักลงทุนให้เห็นภาพเลยนะครับมันก็จะประมาณว่าเราเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งด้วยเงินต้นทุน 150,000 บาทนะครับแล้วเราต้องการทำกำไรเป็นเท่าตัวจากเงินต้นทุนที่เรามีเนี่ยภายในระยะเวลา 1 เดือน สมมุตินะครับว่าทำร้านเป็น 100,000 บาท เงิน เงินเราเหลืออีก 50,000 บาทใช่ไหมครับเอาไว้เป็นสภาพคล่องในการใช้จ่ายภายในร้านนะครับ แต่คุณต้องการให้ได้กำไร 1 เท่าตัวภายในสิ้นเดือนเลยเนี่ยคุณเลยเอาสภาพคล่อง 50,000 ไปยิง ad โฆษณาจ้างพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหมดไม่ให้เหลือเลยนะครับ หมดเลย 50,000 บาทนะครับ มันก็จะเสี่ยงถูกไหมครับ ว่าถ้าสิ้นเดือนเนี่ยยอดไม่ถึงเนี่ย เราจะมีเงินจ่ายค่าพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่า ค่ากิน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือเปล่านะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะยิง ad เดือนละ 5,000 ดีกว่าไหมครับ เช่นเดียวกับการเทรดนะครับ หากเราหวังจะทำกำไรเป็นเท่าตัวในเดือนเดียวเลยเนี่ย เราอาจจะมีโอกาสในการเปิดออเดอร์เพียงไม่กี่ครั้งนะครับ หรือถ้าเราโชคดีเนี่ยราคาไปถูกทางแต่ว่าเรายังหวังให้พอร์ตโตเป็นเท่าตัวไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายก็ต้องพบกับการล้างพอร์ตอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเรากำลังทำเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงอยู่นั่นเอง หรือเรียกว่าการ overtrade อยู่นั่นเองนะครับ และไม่มีระบบเทรดของใครที่ไหนนะครับบนโลกใบนี้นะฮะที่จะเทรด 100 ครั้งแล้วจะชนะทั้งหมด 100 ครั้งนะครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายความว่าการ overtrade ไม่ดีนะครับ การ overtrade เนี่ยมันก็จะดีก็ต่อเมื่อมันไปถูกทางจริงไหมครับ ถ้าหากว่าเรารู้ระบบเทรดของเรามีความแม่นยำสูงและเรารับความเสี่ยงได้นะครับ การ overtrade ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยจริงไหมฮะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้และไม่เข้าใจเรื่องนี้ล่ะครับ เรายอมเสียเงินต้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ และหากเราไม่ได้คำนึงถึงความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ย มองไปที่ผลกำไรอย่างเดียวเลยเนี่ยเราก็อาจจะพบกับความผิดหวังนะครับ จนทำให้มีอคติกับวงการนี้ไปเลยนะฮะและเราก็จะต้องการที่จะ protect คนที่กำลังเข้ามาในเส้นทางนี้ว่าอย่าเข้ามาเส้นทางนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีความเข้าใจในความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอนะครับ แล้วประเมินว่าตัวเราเองเนี่ย รับได้เท่าไหร่ มักจะไม่มีปัญหากับวงการนี้เลยครับ เพราะพวกเขามีความเข้าใจเป็นต้นทุนเดิมนะครับ จึงทำให้เกิดกระบวนการเอาตัวรอดในตลาดเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือการหาความรู้ต่างๆ นั่นเองนะครับ เนื่องจากเรามีความเข้าใจเป็นต้นทุนเดิมแล้วเนี่ย จึงทำให้เราเนี่ยสามารถยืนระยะ และมีโอกาสที่จะอยู่รอดในตลาด FOREX ได้มากกว่าคนที่มีความโลภเป็นต้นทุนนั่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการลงทุนในหุ้นหรือในตลาด FOREX เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ และไม่ได้ปกป้องเงินต้นของเรานะครับ ข้อนี้ผู้ลงทุนจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับ และแน่นอนครับผลตอบแทนที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็มากตามไปด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความรู้และระบบแบบแผนของเรานั่นเองนะฮะนั่นแปลว่าหากเราไม่มีความรู้ความเข้าใจหรือผู้แนะนำที่ดีเนี่ยเงินต้นของเราก็อาจจะเกิดการสูญเสียได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรารับความเสี่ยงนี้ไม่ได้แล้วฮะ เราอยากปกป้องเงินต้นนี่ต้องทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ ให้ฝากเงินกับธนาคารนะครับ ซึ่งธนาคารของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยเอาแบบตีสูงๆเลยนะครับ ก็จะประมาณ 2%ต่อปีนะครับ ก็เท่ากับว่าฝากเงิน 1 ล้านบาทเนี่ย เราก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณ 20,000 บาทต่อปีนะครับ ตกเดือนละประมาณ 1,666 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดนะครับ เมื่อเราซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็แปลว่าเรามีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลนั่นเองนะครับ แล้วรัฐบาลก็จะคืนเงินต้นให้กับเราในระยะเวลาที่ตกลงกันนะครับ พร้อมดอกเบี้ยนะฮะ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหุ้นกู้นะครับ เป็นการระดมทุนจากบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ หุ้นกู้เนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าธนาคารนะครับ ซึ่งจะมีการประเมินออกมาเป็นเกรดให้ดูด้วยนะครับสำหรับหุ้นกู้แต่ละตัวนะครับ แล้วก็จะมีพวกกองทุนรวมหรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไปดูได้นะครับ และนี่ก็คือมุมมองในการวิเคราะห์ของผมนะครับ ที่มีต่อตลาด FOREX นะฮะ มันก็สามารถเป็นได้ทั้งการพนันและการลงทุนได้นะครับ อยู่ที่การเลือกใช้วิธีการทำกำไรในตลาดของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนมุมมองระหว่างการพนันและการลงทุนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรสำหรับผมแล้วเนี่ยการพนันคือการใช้ดวงนะครับ และการคาดเดาเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์นะครับ ส่วนการลงทุนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนัก เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับ แต่ที่แตกต่างคือเราสามารถใส่ความตั้งใจและความพยายามลงไปในการลงทุนได้นะฮะ และการลงทุนบางอย่างนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จ และให้ผลลัพธ์กับเราได้เนี่ยผมจะเรียกสิ่งนั้นว่าการเดิมพันนะครับ
ไปเดิมพันมา กับยุคสมัยใหม่
เช่นเดียวกับการเรียนนะครับ การเปิดกิจการ การทำธุรกิจ หากเราใส่ความตั้งใจและความพยายามลงไป ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับการพนันเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะครับ นอกจากคุณจะเป็นโจซิงฉือนั่นเองนะฮะ
เอาขายันหัวยัน
ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านอยู่กับผมจนจบคลิปนะครับความตั้งใจของผมที่ทำคลิปนี้เนี่ยก็เพื่ออยากให้ทุกคนที่จะเริ่มเข้ามาในเส้นทางนี้นะครับ มีความรู้ความเข้าใจในความเสี่ยงนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่ผิดหวังจากการลงทุนในตลาดนี้นะครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปของทาง Bearish Channel อย่างต่อเนื่องเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าคุณจะมีโอกาสเป็นคนส่วนน้อยที่อยู่รอดในตลาด FOREX ได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ